ลำดับแรกก็ไปที่โทรศัพท์มือถือแล้วก็เลื่อนหาคำว่า YouTube นะครับ ตรงนี้นะครับ YouTube นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเข้ามาใน YouTube แล้วเราก็จะเจอภาพนี้นะครับ ผมจะเอาเป็นภาพ boxing นะครับ นักมวยกำลังชกกันนะครับ จะเลือกหาช็อตเด็ด เพราะฉะนั้นแล้วอันดับแรกนะครับ ผมก็จะทำการบันทึกหน้าจออันนี้ไว้นะครับ เพื่อนำไปตัดต่อกับ KineMaster อีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้ผมจะทำการบันทึกเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปต่อที่ KineMaster เลยนะครับ เมื่อบันทึกไฟล์ภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปที่ KineMaster นะครับ ผมจะใช้ KineMaster ในการตัดต่อนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ กดเข้าไปที่ 16:9 นะครับ หลังจากกดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการตัดต่อออกมานะครับ ก็คือไฟล์ Boxing นั่นเองนะครับ ก็แตะไปที่ Boxing นะครับ แล้วก็ สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะลงมาข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็แตะไปที่สีเหลืองๆขอบสีเหลืองข้างล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ไฟล์ขึ้นมานะครับ ให้เราเป็นตัวอย่างเห็นนะครับ ในการตัดต่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเพลย์เลยนะครับ เพื่อให้ภาพเดินหน้า แล้วเราจะหาช่วงที่ตัดนะครับ ในส่วนที่ไม่เอาออก เพื่อให้เหลือแต่ในส่วนของ ช็อตเด็ดนะครับ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เมื่อเราเจอช็อตเด็ดแล้วเราก็กดไปที่ไฟล์ภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ขึ้นสีเหลืองนะครับ แล้วกดกรรไกรต่อเลยนะครับ เพื่อตัดช่วงนะครับ แล้วกดคำว่าตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปกดตรงไฟล์อีกครั้งหนึ่งให้เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็กด delete ทิ้งออกไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เราไม่เอาก็จะสั้นลงนั่นเองนะครับ ก็จะเหลือสั้นลงนะครับ แล้วก็ลองเล่นเพย์ดูนะครับ เอาเฉพาะช็อตเด็ดนะครับ ช็อตเด็ดในที่นี้ก็คือโดนหมัดนะครับ เราจะเอาเฉพาะช่วงที่โดนหมัดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ดูไปเรื่อยนะครับ ว่าช่วงไหนที่เป็นช็อตเด็ดได้แล้วครับ ตรงนี้พอเป็นช็อตเด็ดปุ๊บเรารีกลับมาใหม่นะครับ โดยเสร็จเรียบร้อยก็เราก็ เสร็จเรียบร้อยเราหยุดวิดีโอนะครับ หยุดวิดีโอตรงที่โดนต่อยนะครับนี่ครับ เราก็จะทำการหยุดวิดีโอเลยนะครับ เมื่อเห็นช็อตเด็ดแล้วก็ทำการตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยคลิกไปที่ไฟล์ภาพนะครับ ให้เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วกดไปที่กรรไกรนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดไปที่ไฟล์ภาพเป็นสีเหลืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดคำว่า delete ออกไปนะครับ เพื่อตัดในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนั่นเองนะครับ เราก็จะได้ ช็อตเด็ดขึ้นมานะครับ1ครั้ง ดูคลิปนี้จบลองไปต่อยอดดูนะครับคำว่าช็อตเด็ดในที่นี้ผมหมายถึงว่า ไม่ว่าจะเป็น boxing เองก็ดีไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเองก็ดีไม่ว่าจะเป็นหนังเองก็ดีนะครับเราสามารถที่จะนำมาจาก YouTube เลือกเฉพาะช็อตเด็ดได้นะครับแล้วก็ ช็อตเด็ดที่ได้มานั้นเราอาจจะไป ลงเกี่ยวกับ TikTok ก็ได้นะครับแล้วเอาไปลงเกี่ยวกับ Facebook ก็ได้นะครับหรือว่าทำช็อตเด็ดใน YouTube เองก็ได้นั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับว่า อย่าให้ผิดลิขสิทธิ์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อย่าให้ผิดกฎชุมชนในแต่ละ แอปพลิเคชันเท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับวิธีการก็อย่างนี้นะครับเราก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับตัดในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปเรื่อยๆนะครับหลังจากเราตัดในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปเรื่อยๆทำวนไปเรื่อยๆนะครับที่ผมแนะนำมาวิธีการตัดอย่างไรอะไรอย่างไรซึ่งผมแนะนำมาเรียบร้อยนะครับก็ทำวนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าว่าจะได้ช็อตเด็ดในส่วนที่เราต้องการนะครับในเมื่อเราได้ช็อตเด็ดในส่วนที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการ ตัดเสียง ให้เราทำการตัดเสียงในวิดีโอนี้ออกนะครับหลังจากที่เราทำการตัดเสียงในวิดีโอนี้ออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาเอฟเฟกต์เราเข้าไปแทนที่นะครับหลังจากที่เราเอาเอฟเฟกต์เข้าไปแทนที่แล้วก็กด play เล่นอีกครั้งหนึ่งนั่นคือช็อตเด็ดของเราที่สร้างขึ้นมาในระยะเวลาที่เราต้องการนั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีการนะครับก็เดี๋ยวหลังจากที่ตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าตัดต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็จะใส่เอฟเฟกต์นะครับ ครั้งสุดท้ายนี้นะครับแล้วลองมาเล่นดูนะครับวิธีการตัด ช็อตเด็ดออก ให้เหลือแต่ช็อตเด็ดเนี้ยระบบมันจะเป็นอย่างไรนะครับก็ลองดูไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ วิธีก็ไล่หาวิธีการในสิ่งที่เราไม่เอาออกก่อนนะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ replay มาแล้วก็เล่นไปใหม่ replay มาก็เล่นไปใหม่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าว่าเราจะเจอช็อตเด็ดนั่นก็คือการปล่อยหมัดของ boxing นั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้ครบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับไฟล์วิดีโอที่เราตัดไปเรื่อยๆในส่วนที่เราไม่เอามันก็จะสั้นลงสั้นลงสั้นลงในที่สุดเนี้ย เมื่อเรา Copy ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วหรือว่าเราตัดช็อตเด็ดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วมันก็จะเหลือแค่ประมาณ1นาทีหรือไม่ก็2นาทีนั่นเองนะครับเพราะว่าเราตัดในส่วนที่ ไม่เอาออกทั้งหมดนะครับทำรูปแบบเดิมนะครับทำเหมือนกัน กับที่ผมแนะนำนะครับตัดออกไปอันไหนที่เราไม่ต้องการแล้วก็ตัดออกไป เพิ่มมันใหม่เข้ามานะครับ อันไหนที่เราต้องการให้เป็นช็อตเด็ดแล้วก็คงมันไว้นะครับ อันไหนที่เราไม่เอาก็ตัดออกไปนะครับ วิธีการเล่นในส่วนของ KineMaster นี่เล่นไม่ค่อยยากนะครับ ก็เล่นง่ายนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาเพื่อที่จะ ต่อวิดีโอเป็น ไปลง YouTube หรือว่าก็ต้องการทำคลิปหรือว่าฝึกทำคลิปดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วก็ดูหลายๆรอบดูวนๆไปวนมานะครับ ท่านก็สามารถเข้าใจแล้วท่านก็สามารถไปต่อยอดได้นั่นเองนะครับ ในการทำ YouTube เองก็ดี ในการทำช็อตเด็ดเองก็ดี หรือว่าในการทำช็อตเด็ดลง Facebook เองก็ดีนะครับ ซึ่งสามารถทำได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของ KineMaster ตัวนี้นะครับ ระบบของ KineMaster เองนะครับ แอปนี้นะครับ ในการตัดต่อค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียวนะครับ ให้เราได้เห็นภาพลักษณ์เห็นรูปแบบหลายๆ อย่างเลยทีเดียวนะครับ ท่านลองทำดูนะครับผม อย่าลืมนะครับ หากดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่าติดปัญหาตรงจุดไหน หรือว่าต้องการให้ผมให้ข้อมูลตรงจุดไหนก็ คอมเมนต์ไว้นะครับ ใต้คลิปนะครับ ผมก็จะเอาคอมเมนต์นั้นมาพิจารณาแล้วก็ทำเป็นวิดีโอ ตอบในส่วนนั้นให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อท่านจะได้เข้าใจง่ายนะครับ วิธีการตัดต่อก็ไม่ยากนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ นี่ก็ใกล้จะตัดต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับทำเหมือนกันนะครับ วนไปวนมานะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆจะได้นำเสนอท่านในระดับต่อไปนั่นเองนะครับนี่ครับก็จะใกล้จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัดไปตัดมาก็จะเหลือคลิปที่เป็นช็อตเด็ดแค่ไม่ถึงนาทีเองนะครับ เราก็สามารถมาทำช็อตเด็ดได้แล้วนะครับ นี่ครับก็ทำการตัดเนี่ยครับอันไหนที่เราไม่เอาเราก็ ทำวนไปวนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะได้ในส่วนที่เป็นช็อตเด็ดจริง ๆ นะครับเนี่ยครับเวลาเราเป็นช็อตเด็ดจริงๆเหลือสั้นนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ทีนี้แล้ววิธีการขั้นตอนต่อไปก็คือว่า เราจะเอาเสียงในช็อตเด็ดนี้ออกเสียงที่อยู่ใน boxing นี้ออกนะครับ เสียงจริงของเขาออก แล้วก็จะเอา ระบบเสียงเอฟเฟกของเราเข้าไปแทนที่นั่นเองนะครับ เพื่อให้เกิดเป็นภาพช็อตเด็ดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วิธีการหลังจากที่เราตัดต่อแล้วจากที่เรา ตัดต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะเกิดเป็นภาพแบบไหนนะครับ เราจะได้เห็นกันนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ติดขัดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ แล้วก็ตรงจุดไหนที่ผมอธิบายแล้วบกพร่องก็ ให้คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อเลยนะครับ เราก็จะได้ช็อตเด็ดตามนี้นะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้คือตัดต่อนะครับล้มนี่ครับ ตึ้งล้มที่1นะครับช็อตเด็ดของเรานะครับ แล้วก็ตึ้งล้มที่2นะครับ แล้วก็ ตึ้งล้มที่3นะครับ นี่คือช็อตเด็ดนะครับ เราจะเอาไปทำช็อตเด็ดนะครับ แล้วก็ตึ้งล้มที่4นะครับ ก็คือล้ม4ครั้งนั่นเองนะครับ เมื่อได้ภาพนี้แล้ว อันดับต่อไปให้เราแยกเสียงของเดิมออกก่อนนะครับ เสียงที่มันมีผู้พากย์อยู่นะครับ วิธีการก็คือแตะเข้าไปที่เคอร์เซอร์นะแตะเข้าไปที่ ท้ายไฟล์นั่นเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วกดคำว่าแยกเสียง เสียงก็จะออกมาอยู่ข้างล่างตามสีเขียวๆที่เราเห็นนะครับ ส่วนข้างบนก็จะมีแต่ภาพ เพราะฉะนั้นแล้ว ไฟล์ที่มีเสียงด้วยมีภาพด้วยทีนี้ก็จะมีภาพอย่างเดียวเสียงโดนแยกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการต่อไปก็คือว่าเราจะลบเสียงของเดิมออกทั้งหมด แล้วเราจะเอาเสียงใหม่เข้าไปแทนที่นั่นเองนะครับเนี่ยลบออกนะครับ ลบออกเสร็จ พอลบออกเสร็จเรียบร้อยแล้วฟึบนะครับ ให้เราไปที่เสียงนะครับ แล้วเราไปหาค้นหาเสียงที่เราจะมาเป็นเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับ พอเข้าใจไหมครับในการตัดต่อระบบเสียงด้วย KineMaster นะครับ มีวิธีการตัดต่อแบบนี้นะครับเบื้องต้นนะครับ ซึ่งในการตัดต่อแบบนี้นะครับ เราสามารถไปต่อยอดกับ หนังแอคชั่นหรือว่าการ ฟุตบอลโลกอย่างนี้ก็ได้นะครับ boxing หรือว่า เป็นหนังเฉพาะช็อตเด็ดแล้วมาทำช็อตเด็ดได้นะครับ ซึ่งการทำช็อตเด็ดก็อาจจะใส่เอฟเฟกต์อย่างอื่นเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ เป็นคลิปแบบสั้นๆนะครับ ที่จะเอาไปลงใน TikTok หรือว่าเอาไปลง ในส่วนของFacebook อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นช็อตเด็ดนะครับ เราสามารถลงได้เลยนะครับ ลองไปต่อยอดดูนะครับ หากดูแล้วไม่เข้าใจ หรือว่าผมอธิบายแล้วยังไม่เข้าใจก็ให้คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอสอนเพิ่มเข้าไปนะครับ เพราะว่าศาสตร์ในการเรียนรู้นั้นมันมีหลายช่องทางนะครับ มันมีหลายวิธีการที่จะให้เราทำตรงจุดนี้ได้นะครับสำหรับท่านใหม่ที่กำลังเรียนรู้ที่จะ ในการตัดต่อเพื่อทำเป็น YouTube หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ติดปัญหาอะไรให้คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายสอนในเรื่องราวของเป็นรูปแบบของวิดีโอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมนี่ครับก็ทำอย่างนี้นะครับ